อกหักกับแก๊งแห่ส่องสงกรานต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอชี้แจงกรณีปกนี้ก่อนนะครับว่าอาจจะทำให้หลายคนนะครับเข้าใจผิดว่าคุณแมทอกหักหรือเปล่า อ่าที่ดราม่าที่ว่าอกหักนี่นะครับเป็นเพราะว่าเมื่อวานนะครับเธอได้อ่าได้มีข่าวนะครับบอกว่าเธอเนี่ยทำการแซวกับเพื่อนเนาะทำการอ่าคอมเมนต์แซวกับเพื่อนว่าอกหักแล้วเพื่อนก็มาบอกว่าหาใหม่รัวๆอะไรอย่างนี้อ่าแต่ตอนนี้เธอได้ลบคอมเมนต์นั้นไปแล้วนะครับผมแต่ก็มีคนแคปทันถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับเพื่อนๆสามารถดูในรายละเอียดข้างล่างนะครับเพราะว่าจะมีรูปอ่าตอนที่เธอคอมเมนต์ว่าอกหักอยู่เนาะอ่ะชี้แจงไปเพียงเท่านี้ครับมาฟังกับข่าวนี้ก่อนเนาะ แมทมาแล้วกับแก๊งเฟอร์บี้อีกครั้งหนึ่งหลังดราม่า ประกาศอกหักแห่ส่องสงกรานต์ไม่ได้ประกาศอกหักนะครับเป็นการอ่าบอกว่าเป็นการคอมเมนต์อกหักเฉยๆนะครับอาจจะเป็นการคอมเมนต์แซวกับเพื่อนๆก็ได้นะครับอ่ะชี้แจงไว้เพียงเท่านี้ฮะถ้ายังไงเราตามไปดูอีกข่าวหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในรายละเอียดข้างล่างตรงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องนะฮะอ่ะมาฟังกันเลยครับกดไลค์ก่อนฟังด้วยนะฮะ ประกาศอกหักจนเพื่อนสนิทเชียร์ให้หาใหม่รัวๆนี่เห็นไหมครับล่าสุดได้เห็นนางเอกแมท ภีรนีย์กลับเข้าแก๊งเฟอร์บี้แก๊งนางเอกแถวหน้าครบทีมอีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่ฮะอ่านนี่เห็นไหม เห็นไหม โดยทั้งแต้วณฐพรเต้ยจรินพรมิ้นท์ชาลิดามิวนิษฐาและแมทมาพร้อมหน้าร่วมฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับแต้วและก็เต้ยสาวแต้วนะครับโพสต์ภาพเพื่อนครบแก๊งลงใน ไอ จี เลยพร้อมแคปชั่นว่า ที ที แท้ง เอ็ม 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 ขณะที่เต้ยนะครับแล้วก็มิวก็โพสต์ลงใน ไอ จี เผยว่าโมเมนต์มิตรภาพแสนอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่วายครับเจอคอมเมนต์ดราม่าไม่ชอบแมทครับผมฮะ ทั้งนี้นะครับทั้งสาวอ่า ทั้งนางเอกสาวแต่ละคนก็พาแฟนมาด้วยครับทั้งต้นอาร์ชแฟนแต้วไฮโซเซนธราพุทธแฟนมิวรวมทั้งภูผาเตชะนรงค์แฟนมิ้นแต่ทว่าครับแต่ทว่าไร้เงาสงกรานต์แถมสงสัยชายใส่หมวกที่อยู่ข้างหลังแมทคือใครด้วยครับ เฮ้ย ไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอเฮ้ยเพื่อนๆ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่า ใช่ไหมคือแก๊งต้องบอกเนี่ยแก๊งเนี่ยมีสี่คนใช่ไหมแล้วอ่าสามคน อ่ามีสามคนน่ะที่ไม่ใช่คุณแมทอ่ะอืมสามคนนั่นน่ะก็พาแฟนมาด้วยแต่ถ้าว่าข่าวก็ได้บอกว่าไร้เงาสงกรานต์เนี่ยฮะแต่ก็ชาวเน็ตก็สงสัยว่าเฮ้ย เฮ้ยคนนี้คือใครนะฮะอ่ะอ่ะมาอ่านกันต่อว่าเป็นยังไงต่อฮะนี่ฮะนี่ฮะเฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ฮะอันนี้มีห้าคนนี่ใครมาใครมาเพิ่มนี่ทำไมมีห้าคนนี่ เออ มีสี่หรือมีห้าคนจำไม่ได้ นี่ฮะก็ประมาณนี้เนาะ นี่ฮะให้ดูรูปเล็กๆก็พอเนาะนี่ฮะ ก็คือแบบพากันมาแต่ไร้เงาสงกรานต์น่ะแต่ถ้าว่ามีมีรูปเนี้ยที่ว่าคล้ายๆเงา อาจจะเป็นใครอ่ะอ่ะเพื่อนๆว่าเป็นใครอ่ะซูมมาดูเนี่ยนี่เพื่อนๆว่าใครอ่ะ เออไม่รู้นะไม่รู้นะ อ่ะโอเคเจอกันใหม่แล้วกันนะครับในคลิปต่อไปบ๊ายบาย